สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อที่ลายถักง่ายๆ ลายก้างปลาค่ะ มาแนะนำท่านผู้ชมอีกลายหนึ่ง อันนี้เขาเป็นลายเสื้อที่ลายถักง่ายมากเนาะ แต่ทีนี้พอเป็นตัวแล้วสวยมากเลยค่ะ พอถักออกมาเสร็จแล้ว อันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าบ้านเราร้อนเนาะ เข้าหน้าร้อน ตัวนี้จะถักลายง่ายๆค่ะ ลายง่ายๆ แต่ว่าจุดเด่นของเสื้อตัวนี้จะอยู่ที่ขอบแขนนะคะ ขอบแขนกับระบายชายค่ะ ระบายชายเนาะ แต่ว่าตัวตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลายที่คือถักง่ายๆ ไม่มีอะไรพิเศษ เขาจะทำคอเหมือนคอสี่เหลี่ยมนะคะ คอสี่เหลี่ยมแล้วก็เก็บขอบคอ เก็บขอบคอนะ ด้านหลังเนี่ยก็ชนต้นคอเลย ด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยทำเหมือนคอสี่เหลี่ยม แล้วก็พอเราเก็บขอบอะค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แขนเนี่ยเขาทำแขนยาว แล้วก็แต่งระบาย ตรงขอบมันเนี่ยค่ะ ตรงขอบมันนี่นะ ก็คือใช้ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าถักแนวนอน ถักแนวนอนนะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แต่งออกมา เดี๋ยวขยายให้ดู ตรงขอบบุปผาจะได้ไม่ได้มาแนะนำนะคะ ตรงขอบเนาะ แต่ว่าน่าจะทำได้หลายคนนะคะ ตอนนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำขอบออกมา อันนี้ขอบชายแขนเสื้อกับชายเสื้อจะเหมือนกันค่ะ จุดเด่นจะอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ลายถักเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไร ก็เอาประมาณว่าเอาแบบเสื้อด้วยลายถักง่ายๆ มาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ว่าเวลาเราทำด้วยเสื้อลายถักที่ไม่ยากอย่างเงี้ยค่ะ พอถักเอามาเป็นตัวแล้วก็สวยได้ แต่ตรงแขนเขาเนี่ยแขนเขาจะไม่ใหญ่นะคะ แขนเขาจะไม่ทำใหญ่ เขาจะทำพอดีตัว พอดีกับแขนเนาะ อันนี้ถ้าแขนใหญ่มากจะไม่สวยนะคะ เราจะทำแขนย้วยก็ได้นะ แล้วแต่เราที่แขนปลายบานนะคะ แต่ว่าของนางแบบนี้เห็นไม่ชัด แต่ไม่น่าจะปลายบาน น่าจะเป็นแบบเหมือนแขนยาวปกติเนาะ ลายนี้มันจะห่างๆก็ไม่ร้อนแล้วค่ะ ใช้ไหมเส้นเล็ก ไหมซัมเมอร์เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีถักกัน แต่ว่าวิธีถักนะก็คือไม่ได้ยากนะคะ บุปผาใช้ไหมพรมเส้นเล็กของวีนัสถักเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ถักเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยนึงเนาะ ให้ดูหน่อยนึง ทีนี้ไหมอันนี้ค่ะ เราใช้ไหมซัมเมอร์จะดีที่สุดค่ะ ไหมซัมเมอร์จะดีที่สุดเนาะ ตอนนี้บุปผารีดด้านหลังหน่อยนึง แต่ว่าด้านอันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ลายก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นไหมซัมเมอร์ค่ะ มันจะเล็กกว่านี้ มันจะถี่เหมือนของนางแบบใส่ค่ะ มันจะถี่เหมือนของนางแบบใส่เนาะ ทีนี้เวลาขึ้นต้นเราก็ขึ้นต้นโซ่ยาวๆ โซ่ยาวๆรอบตัวของเรา แต่ว่าเสื้อตอนนี้เขาจะพอดีตัวนะคะ เขาจะไม่ตัวใหญ่นะ เสื้อพอดีตัว เราก็ขึ้นหลัก2หลัก เว้น1โซ่แล้วก็ อันนี้4โซ่นะคะ4โซ่พอดีบุภาจะไม่ได้ขึ้นให้ดูเนาะ4โซ่4โซ่บน4โซ่ล่างแล้วมาปักตรงโซ่ที่5ค่ะโซ่ที่5จุดเริ่มเนาะ จุดเริ่มก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวดูถักให้ดูหน่อยนึงแต่ว่าลายมันไม่มีอะไรค่ะ เพียงแต่ว่า ใช้ไหมเส้นเล็กมันจะสวยนะคะมันจะสวยแล้วมันพอถักออกมามันจะถี่เองค่ะเพราะว่ามันโซ่เล็กๆเนาะ โซ่เล็กๆแต่ตัวนี้บุพักขึ้น ตรงที่ ตรงหลักมันเนี่ยค่ะ ใช้พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะพันหัวเข็มครั้งเดียว เนี่ยค่ะแล้วก็ดึงเลย พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึง ไม่ดึงจังหวะเดียวค่ะดึงจังหวะเดียวไม่ต้องการให้หลักมันยาวมากค่ะ แล้วก็เว้น1โซ่ อันนี้เข็มบุผาใช้เข็มเบอร์ 1.3 นะคะ เพราะมันเป็นไหมพรมเนาะ แต่ว่า เสื้อตัวนี้บุผาแนะนำให้ใช้ไหม summer ถักค่ะ ไหม summer ถักไม่แนะนำไหมพรมเนาะ หน้าร้อนเดี๋ยวเราจะ ถักแล้วเราไม่ได้ใส่อันนี้ใช้4โซ่นะคะ ใช้4โซ่4โซ่มันจะไม่ยาวมากนะคะถ้าเป็นไหม summer อันนี้ก็คือ พันหัวเข็มแล้วก็ ควักลงแล้วก็ดึงเลยค่ะคือต้องการหลักเตี้ยไม่ต้องการให้หลักสูง มันจะถี่ๆอันนี้ภาพรวมออกมาสวยนะคะแต่ว่ามันจะไปเก๋ตรงแต่งชายแขนชายเสื้อกับชายแขนเนาะ เนี่ยค่ะก็คือวัดลายที่แบบไม่ยากลายง่ายๆนะคะพอเรามาทำเป็นตัวเสื้อ พอเห็นเต็มตัวแล้วมันสวยนะคะ บางทีเราก็ไปถักลายยากๆเนาะแต่ว่า พอ ถ่ายออกมามันก็ ไม่ได้สวยเท่าไหร่กลายเป็นลายที่ง่ายๆถักออกมาแล้วมันสวยกว่า เพราะอันนี้เราบางทีเราก็ ใส่ไม่กี่ครั้งบางทีเราก็เบื่อนะลาย เราก็เอาที่ลายง่ายบ้างยากบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ใช้4โซ่นะคะใช้4โซ่ อันนี้ก็คือพันหัวเข็มครั้งเดียวดึงจะได้เร็วค่ะอันนี้ถ้าถักแบบนี้มันจะทำให้เราเสร็จไว นะคะ บุภาว่าจะถักไว้ใช้สักตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าจะเอาไหมสีอะไรพอดีมีไหม summer เยอะอยู่ เดี๋ยวจะเอาสีม่วงถักค่ะ แต่อาจจะนานกว่าจะเป็นตัวเนาะ เพราะถ้าไหม summer มันใช้เวลานานค่ะ มันเส้นมันเล็ก ลายมันก็จะเล็ก อันนี้ใช้4โซ่ก็พอนะคะไม่ต้องใช้5 5จะยาวไป ถ้า3ก็จะชิดกันเกินไป3โซ่ก็แล้วแต่เราจะว่าจะเอา ห่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่บุภาว่า4โซ่นี่กำลังพอดีไม่ถี่เกินไป เพราะเราพวกเสื้อถักนี่มันต้องมีเสื้อข้างในอยู่แล้วเนาะ นี่เว้น1หลัก อันนี้บุภาเรียกว่าลายก้างปลา ลายก้างปลา มันถักได้ง่ายน่าจะถักแป๊บเดียวเสร็จ ประมาณนี้เราใช้2โซ่นะคะ2โซ่แล้วก็เกี่ยวเวลาเกี่ยวตรงนี้ใช้เกี่ยวแบบนี้นะคะ มันจะอยู่2โซ่ ถ้าโซ่เดียวมัน จะชิดเกินไปค่ะ ก็เลยต้องใช้ เป็น4โซ่ มันก็ ไม่ได้ บุภาว่ากำลังสวยนะ ถึงจะเป็นไหมซัมเมอร์หรือไหมพรม กำลังสวยค่ะนะคะ เกี่ยว มันกำลังดี หลายท่านที่อยู่บ้านว่างๆเนาะไม่ได้ทำอะไรก็ลองมาถักกันดูถ้าพอถักโครเชต์เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นั่งเพลิดเพลินไป อันนี้เป็นการที่แบบทำให้เราไม่เบื่อค่ะ บางทีถ้านั่งเฉยๆดูทีวีทั้งวันมันก็เบื่อได้ อันนี้ถ้าเรา พอถักแล้วมันอยากจะถัก ให้เสร็จค่ะ มันอยากจะเห็นรูปร่าง <laughs> เวลาถักนะ เราก็จะนั่งอยู่นั่นแหละเราจะทำจนกว่ามันจะเสร็จ เพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเสร็จแล้ว พอใส่แล้วมันจะสวยไหมอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะทำให้เราแบบ อยากถักอะ ยิ่งลายไหนที่แบบชอบใจอย่างเงี้ยค่ะยิ่งอยากถัก ไม่รู้ท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันหรือเปล่า อยากนั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืน บางทีหลับคาเข็มถักเลยนะคะ ง่วงมากแต่ยังอยากถักอยู่ แต่พออายุเยอะมันไม่ค่อยนอนค่ะมันนอนน้อย ไม่ค่อยจะอยากนอนไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า บุภาไม่นอนกลางวันนะ ไม่เคยนอนกลางวัน ก็เลย หาอะไรทำ ไม่เคยเบื่อเลยค่ะเนี่ยถักมาหลายปีแล้ว <laughs> ชอบจริงๆ นี่นะคะ เนี่ยลายมันจะมีแค่นี้เองค่ะ แต่ว่าบุภาว่าสวยสวยนะ สวยเลยแหละ พอถักออกมา คือพอเห็นเสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นลายเรียบๆแล้วสวย บุภาจะใช้สีม่วง พอดีว่ามีสีม่วงอยู่ ม่วงออกเข้มๆหน่อย จะมาถักค่ะ เนี่ยค่ะ ว่ามันสวย มันเป็นลายที่แบบ ถักไม่ยากอะ ลายถักง่ายๆ เนี่ยค่ะ แต่อย่าเอาชายเสื้อยาวมากนักนะคะ อันนี้ ของนางแบบนี้เขาไม่มีพุงนะ เขาแห้งนะ แต่อย่างของบุภาเนี่ยมีพุง ก็คือเอายาวไม่ได้ สั้นหน่อย แล้วก็ระบายมันก็ยาวพอสมควรนะคะ ตรงระบายเนี่ย แต่ระบายนี้ มีน้องคนหนึ่งถามมาเขาถักผืนผ้าสามเหลี่ยม ผ้าคลุมไหล่เนาะ เนี่ยค่ะ ใช้ระบายแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงระบายขอบมันอะ ขอบของผืนถักเป็นพวกผ้าคลุมไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระบายชายเสื้ออย่างเงี้ย ระบายอย่างเงี้ยสวย คือเวลาเสื้อมีระบายมันก็ดูหวานขึ้นเนาะ โดยเฉพาะสีชมพูแล้วก็ พอถักระบายนี่สวย เนี่ยค่ะ บุภาว่าก็จะถักไว้สักตัวหนึ่ง แต่มันจะใช้เวลานานใส่ไว้ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบุภาคงไม่เอา พอดีตัวเท่ากับของนางแบบ เดี๋ยวเราอ้วนแล้วเราจะใส่ไม่ได้ แต่ของถ้าผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะ มันส่วนใหญ่มันจะไม่มีผอมลงนะ มันมีแต่จะอ้วนขึ้น เราก็ใช้เป็นตัวตรงๆเอา ก็ถักก็คือ ให้หลวมนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับผู้สูงอายุเนาะ หุ่นเราไม่ได้เหมือนหุ่นสาวๆ แต่ว่าถ้าสาวๆก็ได้ค่ะ ก็ถักไว้ใช้ได้ แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นมันก็น้ำหนักมาตามตัว เพราะเสื้อถักมันอยู่ได้หลายปีนะคะ อยู่ได้หลายปี ทีนี้ว่าถ้าเราถักเอาที่มันใส่ได้แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยลายถักง่ายๆ ลายถักง่ายๆ เอาแบบเสื้อมาแนะนำท่านผู้ชมแล้วกัน ประมาณนั้น แบบที่เป็นลายที่ไม่ยากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันมาเป็นตัวเสื้อนะ เอ๊ะ มันก็สวยได้ ก็สวยได้นะคะ เราถักขึ้นมาเนี่ย พอถึงนี้เราก็แยก ถักแผ่นหน้า ถักแผ่นหน้า แล้วก็แผ่นหลัง แผ่นหลังก็ถักมาชนหัวไหล่หน่อยนึง ฝั่งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ถักแขนลงมา ถักแขน แต่ของแขนเขาเนี่ยค่ะ แขนเนี่ยเขาถักขึ้นนะ เขาถักจากชายขึ้นนะคะ แล้วไปต่อ ทีหลังนะ เนี่ยค่ะเขาถักจากชาย จากแขนเนี่ยค่ะไม่ได้ถักจากแขนลงมานะ ถักจากชายขึ้นทำแขนแล้วก็ ไปขยายตรงที่วงแขนเนี่ยค่ะไปขยายตรงวงแขนเนี่ยให้มันเข้ากันกับไอ้ตัวที่ตัวนี้นะเนี่ยค่ะ ก็คือนับเอา นับคู่ไงค่ะเนี่ย ที่ไปจุดเชื่อมมัน เนี่ยนะคะก็คือเราก็ลองทำดูค่ะตัวนี้ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยาก ก็ เป็นลายที่ง่ายๆสวยได้เหมือนกันค่ะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ